Ladies and gentlemen, please welcome the one and only แก้มวิชญาณ
สวัสดีค่ะ
ี
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะเปิดตัวสวยมากค่ะ
เปิดตัวใหญ่ปะ <laughs>
เป็นเกียรติของน้องเหลือเกิน
ใหญ่มากนะครับ ใหญ่กบเกลื่อนเพราะว่าเพื่อนหายไปสองคน
หนูเข้าใจพี่เลยเข้าใจมากๆ
เข้าใจยัง อยู่ดีก็เดินออกไปกัน
เขามีภารกิจ
แก้มลองคิดนะว่าถ้าแก้มไม่มาสัมภาษณ์กับพี่อ่ะ
พี่พูดคนเดียวนะ
พี่ต้องรันวงการเนี่ยคนเดียว
แต่พี่ทำได้พี่รู้ไหม
Who run the world
อ๋อ
เข้าใจยัง <laughs> ชอบการแบบอวยกัน
มันมันคือเรื่องจริงพี่อ๋อง
มันคือเรื่องจริง
การที่มาตื่นทำงานเช้าในทุกๆวันแล้วยังสามารถแบบมีสติในการทำอ่ะ
อือหือ <laughs>
คือสุดยอดมากนะ
แก้มพี่พูดเลยนะ
พี่หนูชื่นชมมากๆเฮ้ย
บางทีก็ autopilot บางทีก็ไม่ได้มีสติหรอก อืมนะครับ เอาล่ะ วันนี้อยู่กันกับน้องแก้มวิชญาณีนะคะ บอกเลยว่าห่างหายจากการปล่อยผลงานเพลงไป สาม ปี
เรียกว่าซิงเกิลเดี่ยว
ซิงเกิลเดี่ยวของตนเอง
ใช่จ้า
ผลงานเดี่ยวของตนเอง
ใช่ค่ะ
ที่คลอดออกมาเองอย่างเงี้ย คือสามปีเต็ม
ใช่ค่ะ สามปีเต็มค่ะ
ถามตรงๆ หายไปไหนมา
คือหนูว่าไม่ได้หายไปไหนค่ะแต่ว่าหนูมีการออกเพลงละครแล้วก็เป็นโปรเจกต์กับอ่าคนอื่นอะไรอย่างนี้มาบ้างค่ะแล้วก็ไปเล่นซีรีส์อย่างนี้บ้างพี่อ๋องก็เลยอาจจะห่างหายจากการปล่อยซิงเกิลมาแล้วมันมันถึงเวลาพอดีอะไรเงี้ยเพราะว่าทำทำทำเพลงนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะคือคือเริ่มเริ่มต้นตั้งแต่ปีที่แล้วจริงๆแล้ว
อืม อืม ฮ่า อืม อือหือ อ่า อือหือ
เราก็คิดมาตลอดว่ามันถึงเวลาหรือยังที่เราอยากจะเริ่มต้นทำเพลงด้วยด้วยจากความรู้สึกของเราเองที่มันเป็นการสะสมประสบการณ์ต่างๆมาแล้วมันมันน่าจะทำได้แล้วเนาะอะไรเงี้ยก็เลย
อืม อ่า
ก็เลยไปเริ่มไปเริ่มทำทำโดยการที่ก็ไปเริ่มฟัง beat แล้วก็แต่งเมโลดี้กับน้องเกดมาก่อนเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วถึงจะได้มาเจอกับทีมที่มาช่วยเราแบบทีมงานคุณภาพทุกๆคน
อือหือ อืม
ค่ะ
นะครับ หลายคนจะได้ฟังไปแล้วกับเพลง Flame เพราะว่าตอนนี้กระแสใน
ใช่ค่ะ
YouTube ก็มาแรงมาก
ใช่ค่ะโชคดีมาก
สามเกือบสี่แสนแล้วนะเธอ
หนูดีใจมาก
เร็วมากนะแก้ม
เร็วใช่ไหมพี่หนูว่าตื่นเต้นมากเลยหนูไม่คิดว่าคือไม่ได้ปล่อยนานเนาะในใน
เร็ว เออ
part ของซิงเกิลเดี่ยวเราเลยรู้สึกว่ามันห่างหายมาหลายปีมากยังมีคนที่รอฟังเพลงเราไหมยังมี
อืม อืม
คนที่ยังอยากฟังเพลงเราไหม
คุณคะปล่อยมาสี่วัน คุณสามแสนจะสี่แสนแล้วค่ะ
หนูเป็นเกียรติมากค่ะ
ปลื้มใจค่ะ
สามแสนสามแสนน่ารักมากเลยค่ะ
เออ เนี่ยสามแสนสามเธอ
ใช่ใช่คือแบบโอ้ยขอบคุณมาก
ก็วันแรกอะวันแรกที่หนูปล่อยใช่ปะพี่ก็ refresh ดูด้วยความตั้งใจ
ๆใช่ค่ะ
เธอยอดขึ้นแบบ ปังปังปังแบบยอดขึ้นเร็วมาก
อืม
คือคนรอดู
ใช่
เอ็ม วี หนูเยอะมากนะครับอ่ะก่อนจะไปพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
เอ็ม วี นะครับ เธอออกกำลังกายเล่นพิลาทิสเหรอ
ใช่ค่ะใช่
จริงจังเลยเหรอ
จริงจังจริงจังจริงจังเพราะว่าเรารู้สึกมันดีกับร่างกายจริงๆมันช่วยทำให้เราแบบโฟกัสร่างกายเราจริงๆอ่ะพี่อ๋องจากเมื่อก่อนเราออกกำลังกาย
อือหือ เออ
บางครั้งมันก็หนักไปบางครั้งมัน่ก็น้อยไปเราไม่รู้
ใช อ่าฮะ
เราไม่รู้เลเวลของกล้ามเนื้อของเราอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันพอดีอะเรารู้สึกมันมันเจอที่มันทั้ง
อืม อืม อ่ะเข้าใจ
รักษากล้ามเนื้อด้วยเพราะเราใส่ส้นสูงเราเต้นเรานู่นนี่นั่นแล้วมันยังได้ความแข็งแรงขึ้นด้วย
อ่า อืม
จากข้างแบบกล้ามเนื้อมัดในมัดเล็กต่างๆเออ
กล้ามเนื้อเออกล้ามเนื้อมัดเล็ก พิลาทิสคือกล้ามเนื้อมัดเล็ก่
ใช มันมัน feel โยคะที่ใช้เครื่อง
อืม
คือเครื่องมันจะคล้ายๆกับกายภาพบำบัดค่ะเพราะฉะนั้นมันจะช่วยร่างกายของเรา
อ่านึกออกนึกออก อืม
มันมันเลยเหมือนกับเราหาหาเจอ
ได้ข่าวว่าคือจริงจังมาก
ก็ไม่ขนาดนั้น week ละครั้งอะไรอย่างนี้แล้วออกอย่างอื่น
เอาก็เยอะอยู่นะ
ใช่ใช่เอาเหรอคะ
เธอวีระคำก็เยอะอยู่นะอืม
ไม่แล้วเราก็แล้วเราก็ออก cardio อย่างอื่นควบคู่กันไปค่ะ
อือหือ อ่านะครับก็คือใส่ใจดูแลตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ
รักตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีผลงานที่เลิศๆออกมา
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ passion ลดลงไหมกับการร้องเพลง
มันมีเป็นช่วงๆน้องว่าก่อนหน้านี้อะช่วงที่เราหยุดตอนโควิดมัน
อืม
ทุกคนแหละคงมีคนรู้สึกเหมือนกัน
เธอ โควิดเนี่ยเป็นโรคอย่างหนึ่งที่มีความสามารถมาก
อืม
คือทำลาย passion คนเก่งมาก
อืม
ตอนอยู่นิ่งๆอ่ะ
อืม
หมดเหมือนกันนะ
มันใช่
อืม
มันนิดนึงอ่ะ
อืม
มันมันแล้วแต่วิธีของแต่ละคนด้วยแก้มว่าตอนนั้นตอนนั้นแก้มแก้มกลับมาจากหลังจากออสการ์พอดีเลยค่ะแล้วมันแบบเหมือนมันช่วงแรกๆมันเหมือนแบบเออเราเราได้หยุด
อือหือ อืม
แล้วเราก็ทุกคนหยุดเหมือนกันหมดเลยเราก็ยังไม่เครียดมาก
ใช่ เออถูก
นึกออกไหมเราเครียดแหละเครียดที่ว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำงานหรือว่าไม่ได้ออกไปเจอ
ถูก เออ
หมายถึงเขาเรียกว่ายังไงเออเป็นห่วง
เป็นเชิงเครียดน่าเบื่อเชิงเครียดน่าเบื่อเครียดแบบ
เป็นเออตัวเราเนาะแต่ว่าคนอื่นที่เขาต้องการแบบ
อืม
ต้องหารายได้ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกังวลกังวลกับสิ่งเหล่านี้ที่
อือหือ อ่า
สังคมต้องเจออะไรอย่างเงี้ย
เออมันเครียดบวกกังวลเนาะเธอเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
มันอื่นๆนะเนาะ
มันอื่นๆมันมันเป็นมันเป็นอารมณ์ที่
จริง
เฮ้ยนี่เรื่องจริงเหรอทำไม
อืม
มันหยุดมันหยุด shutdown ทั่วโลก
ใช่
โรคนี้มันทำให้ทุกคนต้องหยุดแบบหยุดจริงๆอ่ะ
อือหือ
มันไม่น่าเชื่อมันเกิดขึ้นได้แต่มันเกิดขึ้นแล้ว
มันเกิดขึ้นแล้ว
แล้วมันทำให้เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันยังไง
ใช่ ถูกต้อง
ทุกวันนี้มันเลยต้องต้องปรับ balance ชีวิตกันแบบมากมายมากๆมามาไปไปแต่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ
passion ก็เลยมามาไปไป
stable กลับมาแล้ว เพราะเรา
กับบทเพลงของเราด้วยไหม
กับบทเพลงของเราด้วยกับการที่ได้กลับมาทำงานด้วย
ชื่อเพลงว่า Flame
Flame
เปลวไฟ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็น Flame บอกเลยนะเพลงนี้เนี่ยแก้มเนี่ยคือถือว่าเป็นตัวตนแก้มร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะพี่
จุดเริ่มต้นมาจากแก้มเลย
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังวันที่จุดเริ่มต้นมันมากับกับกับคอนเซปต์เนี่ยว่าแบบเปลวไฟทำไมต้องเปลวไฟ
จุดเริ่มต้นมันมาจากนั่งอยู่ที่บ้าน
อือหือ
แล้วนั่งคุยกับแม่กับน้องว่า แล้วเราเมื่อไหร่เราจะ ลองแต่งเพลงดีไหมอะ
เออ
มันถึงเวลาแล้วไหมแม่บอก
อืม
ทำเลย
ทำเลย
ลูก เนี่ยลูกมานั่งถามตัวเองทุกวันทุกวันทุกวันแล้วไม่ได้เริ่มไม่ได้เริ่มต้นทำอ่ะมันก็ไม่ได้ทำสักทีนะ
อืม ใช่
แม่บอกว่าทำเลยเกดบอกทำเลยพี่แก้มเพราะเกดเขาก็แต่งเพลงอยู่แล้ว
อืม ใช่
แก้มเองอ่ะก็เรียนเรียนจบอ่าดุริยางคศาสตร์ดนตรีมามันเคยมีวิชาที่เรียนการแต่งเพลงมาแต่เราไม่เคยได้มาใช้จริงกับชีวิตเราเลยทั้งที่เราทำงานศิลปะทำงานตรงนี้
ดนตรีมา อือหืออือหือ เออ อือหือ
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคไปลองดู
อืม
ก็เลยไปฟัง beat อ่าที่สตูดิโอของพี่ที่รู้จักกันค่ะ
อืม
มันเจอ beat beat นี้ beat หนึ่งแล้วเรารู้สึกเอออะลองอันนี้เลยเพราะเราชอบมันมันโดนเราพอดี
อ่ะพอเจอบีทที่ชอบปุ๊บ
beat ที่ชอบมันเป็น beat ฮิปฮอปนะคะ
ต่อยอดเลย
ต่อยอดคืออัดเมโลดี้เลยค่ะก็คือร้องตาม
เออ
feel ของเราเป็นภาษาอะไรไม่รู้ตอนนั้นผสมผสานดามอ่าต่างดาว
อ่ะเข้าใจว้าว
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่พี่อ๋องใช่แล้วเราก็เก็บอันนั้นไว้แล้วเราก็เริ่มมาลองคิดดูว่าเราจะพูดเรื่องอะไรก็คือเขียนก่อนเขียนว่าอยากพูดเรื่องอะไร
อ่าอ่าเข้าใจเออ อืม อือหือ อืม อือหือ
เรื่องราวอะไรที่เรารู้สึกตอนนี้ที่เรารู้สึกว่าเราผ่านมาได้ก็คือเรื่องราวชีวิตของเรา เรื่องราวชีวิตของเรา
อ่าทีนี้ไอ้เรื่องราวชีวิตของเราเนี่ยทำไมต้องเป็นประเด็นนี้
มันเป็นประเด็นนี้เพราะว่าเราอยู่เราอะเป็นคนที่เติบโตมาก็คือเข้าวงการมาแล้วเราอยู่มายาว
อือหือ
ยาวนานโดยที่บางครั้งเราเรา ไม่ได้มีเรื่องอื่น มากเท่าเรื่องนี้
อ่า
ในชีวิตของเรา
เข้าใจ
คือเราอะงานเป็นหลักมากๆกับครอบครัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา
อืม
เข้าใจลึกซึ้งมากๆก็คือเรื่องนี้
อืม อืม
เรื่องที่เราถ่ายทอดผ่านบทเพลงนี้
พูดถึงอะไร
พูดพูดถึง หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นว่าเราผ่านมันมายังไง
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องราวสิ่งต่างๆจุดเริ่มต้นว่า เวลาที่เราเจอเรื่องราวอะไรต่างๆสุดท้ายแล้วคนที่มันจะพาไปได้คือตัวเรานะ
ตัวเราเอง
จริงๆถ้าจะผ่านได้ไม่ได้ใช่คนรอบข้างเป็นกำลังสำคัญมากๆ
ใช่ สำคัญ
การรับฟังการระบายการอะไรต่างๆแต่สุดท้ายแล้วอะ
อืม
เราจะยอมผ่านมันไปไหมอะเราจะยอมรับมันหรือยัง
อืม
เราพร้อมหรือยังที่จะไปต่อหรือยังไง
สำคัญที่สุดคือตัวเราจ้ะ
คือตัวเราค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนคนที่รับฟังก็สำคัญพี่พี่อ๋อง
อืม
เราผ่านได้ตัวเราสำคัญมากๆเป็นเป็นจุดที่สำคัญที่สุดแต่คนคนที่รับฟังรอบข้างเราอ่ะคนที่อยู่ข้างๆเรา
อือหือ อือหือ
ก็สำคัญเช่นกัน
ดังนั้นเพลงนี้ก็คือขยี้ตรงนี้เลย
ใช่ตั้งตั้งใจอยากจะเป็นปลุกพลัง
ปลุกพลังเลย อืม
ปลุกพลังตัวเราด้วยนะคะตัวเราด้วยแล้วก็
อือหือ
คืออยากส่งต่อไปให้คนอื่นๆอะ
อือหือ
แล้วเรายิ่งยิ่งทุกๆวันเนี้ย คนเราเจอเรื่องราวในชีวิตกันเยอะแยะมากมาย
อืม
การจะ move ในแต่ละครั้งการที่จะผ่านผ่านในเรื่องราวต่างๆในชีวิตแต่ละครั้งมัน มันไม่ง่ายเลยอะ
ไม่ง่ายอืม
ไม่ง่ายเลย เราจากคนที่เราคิดว่า เอ้ยเราผ่านได้นะ
อือหือ
เราเราเพิ่มพลังให้ตัวเองเราเปลี่ยนคำต่างๆให้มาเป็น passion ในการทำงานของเรา
อืม
เรายังไม่ไหวเลยอะ
ใช่
เรายังไม่ไหวเลยพี่อ๋องเพราะฉะนั้น
อืม
ยิ่งยุคยุคปัจจุบันเนี้ย โลกมันกว้างมากเนาะโลกมันกว้างมากคนเห็นอะไรเยอะแยะมากมายมากขึ้นอะ
อืม
บางครั้งเราเราดูเราดูแล้วเรารู้สึกอินไปกับข่าวต่างๆอะไรเงี้ยมันทำให้ทุกข์ใจได้
อือหือ
ทุกๆอย่างมันเลยรู้สึกว่าเออเราต้องดูแลตัวเองนะเราต้องดูแลจิตใจเรานะสำคัญเหลือเกิน
นั่นหมายความว่าเพลงนี้บอกให้ทุกคนกลับมารักตัวเอง
ดูแลรักษาจิตใจตัวเองใช่ค่ะ
ถูกไหม ก็คือปลุกพลังเลย
ใช่ใช่
เฟรมก็เหมือนว่าไฟในตัวคือนะปลุกมันขึ้นมา
ใช่ ใช่ใช่
แบบนี้
ใช่
แนวดนตรีล่ะ
แนวดนตรีด้วยความที่ beat มันเริ่มมาจากฮิปฮอปใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะเป็นฮิปฮอปแล้วก็ผสมแนวดนตรีที่
อือหือ
เป็น อาร์ แอนด์ บีด้วย
อ่า
มีหลากหลายสไตล์ในนั้นเพราะว่า
เลิศมากฉันชอบมาก
ทีมเพลงคือแบบ
อ่ะได้ใครมาช่วยบ้าง
ที่สุด น้องมิกเพชรภูมิ
น้องมิกเพชรภูมิ
น้องอัตตา
อัตตา
น้องพรีน
น้องพรีนเดอะสตาร์
ใช่ค่ะ
ยายพรีนของเรา
น้องพรีนของเรา
ยายพรีนของพวกเรา
ใช่
ณวันนี้นางมีความสามารถมากมาย
ภูมิใจ มากๆจริงๆเขาเป็นคนเก่งมากๆค่ะ
สุด
แล้วก็น้องสาวของเราน้องกีด
ๆน้องเกด
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างเรื่องเนื้อไงก็คือเริ่มกับเกดเลย
คือเนื้ออาจจะมันเป็นภาษาตอนแรกเราแต่งภาษาอังกฤษก่อนมีเกตมีเพื่อนๆที่เก่งภาษาอังกฤษมาช่วยกันว่าเพราะว่าเราเขียนโครงไว้แต่สุดท้ายแล้วเรามาปรับปรับเพื่อที่จะให้มันเป็นเพลงจริงที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็คือเป็นจริงเป็นเป็นน้องอัตตา
อืม อือหือ อือหือ อืม เป็นอัตตาอัตตาช่วย
ใช่ อัตตาคือเขียนเนื้อส่วนใหญ่เลยค่ะ
โทษแต่เพลงมันลด
part แรป part อะไรด้วย
เธอรู้ป่ะดนตรีมันลด เมโลดี้ก็ดีจังหวะที่ต้องการฮิปฮอปเหตุการณ์แรปก็มาจังหวะที่ต้องการการโหยหวนหล่อนก็มาให้ฉัน
ค่ะ
มันอิ่มเอมใจซะเหลือเกิน
ขอบคุณมาก
ตอน mastering เสร็จฟังแล้วเป็นไง
ขนลุก
น้ำตาไหลไหม
ขนลุกเลยแล้วรู้สึกเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เราอยากสื่อสารอยากอยากทำความรู้สึกเราคือมันคือสิ่งที่เราคุยกันแล้วน้องเกตเข้าใจกันแล้วเขาทำออกมาให้เรารู้สึก ภูมิใจกับเพลงนี้มากอะ เราอยากขอบคุณเขามาก
แก้มรู้ป่ะพี่รออยู่เลยว่าเมื่อไหร่แก้มจะมีเพลงแบบนี้ เราเคยทำงานด้วยกันเมื่อสักเจ็ดแปดปีที่แล้วที่เอาเพลงมา
ๆค่ะ ใช่
cover
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นน่ะดนตรีมันก็ค่อนมาแบบ
มาทางนั้น
ดูแบบมาทางนี้เนาะแบบตืดๆอะไรเงี้ยเรายังบอกเลยว่าเฮ้ยถ้าแก้มมีเพลงแบบนี้สักเพลงหนึ่งจัดๆอ่ะ
ค่ะ ใช่ อืม
มันต้องดีมากอ่ะ
ค่ะพี่ออม
แล้วแก้มก็ไปทำกับโต้งทูพี
ใช่ค่ะเพลงนั้นพี่พี่โอมค็อกเทลเป็นเป็นเป็นคนทำเป็นโปรดิวเซอร์ค่ะ
เนาะเพลงหนึ่ง เออ ตอนนั้นก็ถือว่าว้าวแล้ว
ใช
แต่
่
เพลงเนี้ย คือว้าวแบบไม่รู้จะพูดไงอะแกมันอินเตอร์มากอะ
ขอบคุณมากพี่
คนจะคาดหวังว่าแก้มจะต้องมาเป็นแนวดีวา ยืนนิ่งๆสวยๆร้องเพลง
เป็น เพลงช้าซะส่วนใหญ่
มหันตภัย feel นั้นแต่อันเนี้ยมันอีกแบบหนึ่งเลยอะ
ค่ะ ค่ะ
การร้องเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนนะคะ
ยากไหม
อืมมันไม่ถึงกับว่ายากไหมเท่าไหนเราเราวัดไม่ตอนนั้นน่ะตอนเราร้องอะเรา
อือหือ
feel ไปกับมัน
อืม
แล้วแล้วตอนคุมอัดก็คือน้องๆทุกคนก็คือเขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าเอออันนี้ถูก
เออ
การการจัดจัดวางเสียงหรือว่า
อืม
inner ที่มันไปพร้อมๆกันมันโอเค
อือหืออือหือ
แต่มันจะยากตรง part แรปนิดนึงเพราะเราไม่เคยมีเพลงที่เป็นแรปมาก่อนส่วนตัวแล้วคือเราไม่เคย
โอ้จริงว่ะ จริง แกแรปยากมากนะ
สำหรับแก้มอะแก้มไม่เคยแบบต้องเป็นเพลงตัวเองที่เป็นเพลงแรป
แรปจริงจัง
ใช่
อื
อันนี้ก็ยังไม่กล้าพูดว่าแรปจริงจังนะพี่หยอง
ม มันก็แรปนะแก
แต่ว่าใช่ใช่แต่มัน
เพราะถ้าเกิดพูดเร็วๆฉันก็ถือว่าแรป
เออใช่ไหมคะ
ใช่
ยกเว้นตอนที่เล่นละครเวทีเป็นม้วนค่ะอันนั้นน่ะแรป
อันนั้นแรปจริง
รัวรัว <laughs> อันนั้นน่ะรัวรัว
<laughs> เออ
อ่านะคะแต่อันนี้คือเพลงเป็นเพลงของเราเลยน้องตอนนั้นน้องก็ช่วยเราแบบเต็มที่มากคือเขาสอนในห้องอัดเลยว่าการ
อ่า อืม
move การ groove ยังไงก็คือ
โอเค
ชื่นชมมากๆ
ก็คือปลื้มใจ
ปลื้มใจมากมันคือ สิ่งใหม่มากที่เราแบบ
เออ
เปิดโลกเราแบบอ๋อมันต้องโยนอย่างนี้มันต้องอย่างนี้คำคำต่างๆน้องบอกว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะเวลาเราพูดอะพูดแบบพูด่ให้มันเป็นการคำพูดสื่อสารออกมา
เออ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  เออไม่ ใช อืม อืม
เราเลยแบบอ๋อโอเคปลื้มใจมาก
ปลื้มใจ แล้วก็ออกมาได้ดีจริงๆนะครับใครยังไม่เคยฟังไปกดฟังใน YouTube เลยไปเพิ่มยอดวิวให้น้องเขาด้วย เห็นไหมล่ะว่าพอพูดถึงงูบองหลาคนฟังคือส่งความมารัวแบบเร็วมากแก้มที่แก้มทำเพลงห้าคนน่ะชื่ออะไรนะ
ฉันชอบมากคนฟัง อ่าตอนนั้นอ่าที่สุดของฉัน
อ่ะเพลงนั้นฉันก็เคยร้องเป็นงูบองหลานะ
ค่ะ ว้าวมาก
งูบองหลา มันนอนในกอไม้ไผ่
โอ้ยเข้าเลยอ่ะ
วันวันๆไม่เคยทำร้ายทำร้ายใครใครนะ เคยมาแล้ว เป็นเวอร์ชัน อาร์ แอนด์ บี
เลิศมากพี่แอมจะต้องดีใจผู้แต่งเพลง
วันวันๆไม่เคยทำร้ายร้ายใครอะเคยมาแล้ว
ต้องเอาไปให้ต้องเอาไปให้น้องๆอีกห้าอีกสี่คนฟังแล้วล่ะ
<laughs> แก้มหนูจำเป็นแล้วเพราะเหลือเวลาสองนาทีเท่านั้นกับเพลง
ว้าว โอเค
Frame เวอร์ชันงูบองหลาค่ะ
นั้นขออนุญาตเป็น flame ก่อนแล้วเดี๋ยวเป็นงูบองหลาต่อ
ได้แซ่
I'm loving myself I'm loving my fire Come on come on feel my flame งูงูบองหลา
เลิศ
นอนอยู่ในกอไม้ไผ่
ว้าย
วันวันไม่เคยทำร้ายใคร เฮ้ย
เลิศ เห็นปะ พอมันเพิ่ม skill คำว่าใคร มัน
ดู
อะไรอ่ะ
สุดยอดไปเลยงูบองล่ากับงูงูจงอางไง
สุดยอดไปเลยงูบอง งูงูงูบองล่ามันคือจงอาง
จงอางคนใต้รู้จักมองล่าดีค่ะ
ก็เพลงนี้เอามาจากนี่คนครูสอน ลูกเสือชาวใต้ไง
อ๋อ
งูบองหลาไงเธองูบองหลาตัวยาวเท่าเขาแค้น
อย่าแรงเก่งนะเรานะ
เออแรงเก่ง
โอ้ยย่า
คนใต้
สุดยอดไปเลยค่ะ
จริงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใต้นะยังมีชีวิตนะแต่ว่าถ้าคนคนใต้ก็
เออ ไม่อันนั้น ภาษาใต้ภาษาใต้ใช่สำเนียงสำเนียง
อ๋อภาษาใต้ภาษาใต้ เออ
นะคะทุกคน
เออขอคำว่าใครใหม่ได้มาตอนจบเมื่อกี้
โอ้สุดยอด อะไรนะเดี๋ยวนะคะเนื้อเพลงยังไงนะคะอ๋อ
ไม่เคยทำร้ายใคร
มา
ไม่
ทำลายใคร
มันสาแก่ใจ
ชอบมาก
พยายามทำนะแต่ไม่เคยทำได้แบบเนี้ย
ชอบมาก
ชอบมากนะคะ
ประทับใจเหลือเกินที่มีสิ่งแปลกใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลาชอบชอบ
เออ คนฟังบอกว่าทำให้งูบองหลาดูมีระดับขึ้นมา
งูบองหลาเขามีระดับอยู่แล้ว
ถูกต้องนะคะอ่ะสุดท้ายฝากเพลงนี้หน่อยจ้า
สุดยอด ค่ะฝากนะคะเพลง Flame นะคะก็ตอนนี้ทุกคนสามารถฟังได้แล้วนะคะทุกๆแพลตฟอร์มเลย EFM ด้วยนะคะสามารถขอกันเข้ามาได้นะคะแล้วก็รวมไปถึง
อืม จ้ะ อืม
YouTube นะคะช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะไปฟังไปดู เอ็ม วี กันได้เลยค่ะ
เต้น
เต้นด้วย
นิดนึงติ่งเรื่องเต้นนิดนึงโทษนะทำไมเต้นขนาดนั้นนะโทษนะ
พี่ โทษนะ
ไปเต้นขนาดนี้มาจากไหนโทษนะ
ตอนแรกไม่ได้คิดว่าต้องเต้นขนาดนั้นนะโทษนะ
<laughs>
ขอโทษเลยนะคะตอนแรกคิดว่าเป็นเพลงเท่ๆเพลงหนึ่งโอ้พี่อ๋องไม่ได้คิดแต่พอ
คือตอนแรกก็ไม่คิดหรอ
choreograph มาชื่อคุณฝอยน้อยเรารู้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนพี่ฝอยคือสุดๆไม่ยอมปล่อยเลยนะถ้าเต้นใช่ไม่ยอมปล่อยคือแก้มทำได้พูดคำนี้
เธอ ตบตูดตบอะไร เออเหรอ <laughs> เธอ
อืม
กวักมือกวักมือตบตูดตบตูดตบลายมันแบบมันเลิศนะ
อะไรกัน แล้วการลงพื้นนั้น
เออ
ซื้อสนับเข่าในวันนั้นเลยนะพี่
จบนะ
จบให้มันจบให้มันรู้ไปว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยู่แต่กับกรอบที่เราคิดว่า
เออ
เฮ้ยเต้นขนาดนั้นฉันทำไม่ได้หรอก
ใช่
สุดท้ายแล้วอ่ะบางครั้งมันต้องออกไปค่ะออกไปลุยดูก่อน
มันต้องทำให้ได้ ให้มันจบที่เข่าเรา
ถูก
เขียวไม่แคร์
โอ้ my god ถูกต้องงูงูบ้องหลา
<laughs> งูบองหลามันเลิศเอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสนุกมากๆกับแก้มวิชญาณีจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ